ค่ะพี่น้อง ผู้ใดที่ผ่านไปผ่านมาเนาะค่ะ จังหวัดนครนายกเนาะค่ะ หิวข้าวหิวน้ำเนาะค่ะ อยากกินชากาแฟเนาะค่ะพี่น้อง ภูตะลึงคาเฟ่เนาะค่ะ มีเทิงข้าว มีเทิงชากาแฟเนาะค่ะ อีกหนึ่งจุดเนาะค่ะ ที่สามารถมาถ่ายรูปแล้วก็เช็คอินได้เนาะค่ะ หลังจากที่เจี๊ยบตระเวนทำบุญเนาะค่ะ เมื่อยพี่น้อง คอแห้งกะมาหานงหาน้ำกินเนาะค่ะพี่น้อง ทุกครั้งที่มาเนาะค่ะ ก็จะแวะเวียนมาเนาะค่ะ ภูตะลึงคาเฟ่เนาะค่ะพี่น้อง บรรยากาศดีแฮงค่ะพี่น้อง โดยเฉพาะชาเขียวเนาะค่ะพี่น้อง แซ่บแฮง ขอแนะนำเลยเนาะค่ะพี่น้อง บรรยากาศดีค่ะ ส่วนมากคนก็จะมากินชากาแฟแล้วก็ถ่ายลงถ่ายรูปเนาะค่ะ เพราะว่าบรรยากาศทางคาเฟ่เนาะค่ะพี่น้อง คือที่สุดแฮงค่ะพี่น้อง ต้นมงต้นไม้ก็หลายเนาะค่ะพี่น้อง คาเฟ่ก็จะเปิดประมาณ 2 โมง 2 โมงครึ่งประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเช้าแหน่เนาะค่ะพี่น้อง ก็เลยมีโอกาสมากินชากาแฟก่อนเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าก็ไปถ่ายคลิปอยู่วัดมาแล้วเนาะค่ะ ประมาณคลิปสองคลิปเนาะค่ะ ก็เลยแวะมาพี่น้อง ผู้ใดอยากมาก็ลองมาเบิ่งเนาะค่ะ บรรยากาศที่สุดค่ะ เบิ่งติล่ะพี่น้อง หรูหราหมาเห่าแฮงค่ะพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง ผู้ใดที่แบบอยากพักผ่อนหย่อนใจเนาะค่ะพี่น้อง อยากนั่งห้องแอร์เย็นๆเนาะค่ะพี่น้อง จังหวัดนครนายกนี่คือที่สุดแฮงค่ะพี่น้อง ในเรื่องแบบสถานที่ท่องเที่ยว เพราะว่ามันเป็นแหล่งท่องเที่ยวอยู่แล้วเนาะค่ะ ต่างชาติก็หลายเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ค่ะ ภูตะลึงคาเฟ่เนาะค่ะ ขอแนะนำเลยเนาะค่ะพี่น้อง หลังจากที่เฮากินข้าวกินน้ำแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ซื้อนงซื้อน้ำเรียบร้อยแล้วก็จะเดินทางไปทำบุญต่อเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ละชีวิตข่อยง่ายๆ บ่ได้มีหยังยุ่งยาก ที่สำคัญคือข่อยมักซื้อเลขพี่น้อง ผู้ใดที่ติดตามข่อย ข่อยเป็นคนที่มักซื้อเลขเนาะค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็บ่ได้ให้หวยบ่อยคือแต่กี้เนาะค่ะ แล้วแต่วาระโอกาส เพราะว่าให้ไปบ่ถืกก็ถืกด่าเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าให้เลขบ่ถืกก็ถืกด่า ก็เลยหยุดให้เลข พาทำบุญ แล้วก็อนุโมทนาบุญดีกว่า